เนี่ยก็
ถ่ายคลิปไปให้เนี่ย โอ้ สุดหาป่า เนี่ยมันลงมาปีไปละสองโตบักแง่นึง
โอ้ยบ่ว่าแต่สองตัวเนาะ
หมูบ่ทัน
โอ้ยอยากแข็งแรงดิวะ
โอ้ยมีแต่ปลาสลิดน่ะ
โอ้ตัวบักแง่นึงตัวก็เฮ็ดขี้ลายเนาะ
เอามันบ่เห็นแหมมันมุดลงมานี่นะมันบ่เห็นน่ะ
นี่แม่
บ่เห็น
ลงนี่
ดีที่หนู
สองตัว
อืม มากูใส่ตัวหนึงวาน
นี่มันลงมานี่แล้วลงมาหากันอยู่นี่แล้ว
ฮะ
เนี่ยสาม
เหยียบคอมันโอ้ยดูฉัน
โอ้แสดงว่ามีเป็นสิบปุ่นนี่นี่
อุ้ยมีแต่ปลาสลิดอยู่นี่นะตัวใดเราบ่ปลาคอตัวนั้นนะ
โอ้ปะคอปะคอ
หมูมันกิน
เออเปียกกับเปียกรถ
เอ๊ะ
นั่งกับบ้านหลัง
ไปถอกเอานั่นนะตุ๊กตา
โอ
ไม่ได้ปะ ไปถอ้กเอา
โซดูโซดู
เอา
ไปไป
สะดุดทิ
ไปเอานั่น นะ
ตัวยัง
ไปเอา
มันสีโดด
กระติกกระติกกระติก
โอ้ เดี๋ยว
สมแล้วกระติกกระติกไป ถอกน้ำเอาใส่อันนั้น
นี่จ้ะ
หนามันไปที่โป่ง
โอ้ ตัวบักไงเลยวะโอ้บุญหุ่นบุญนะ โอ้ผุนออกบุญแล้ว <laughs> แม่ไม่เป็นซิปเลยดิแม่
โอ้ยหลายอีดี
ปลาสลิดมันคือแพร่พันธุ์เลยวะปลาคอลายปะนี่ มุดลงตมเบิดแล้วป่ามากวนมัน ตัวยังไงก็บ่ได้ขี้ไรคักโพด
มันจะลงไปฝุ่นก็ได้คุณผู้ชม มันมาเอาเขาสิมาเอาเบิดแล้วมือแรง
มันยังเป็นห้อยกวนน้ำมันยังเบิ่งยากได้แบบว่าคนมาลงบ่ลง อันละแม่อยู่เมืองน้องนี่แหละ ข้างหน้าแม่นั่น ทางไปนั่นน่ะทางไปใหม่ขอนั่น
ทั้งงมทั้งขี้ยาก
วิถีอีสานเนาะ
อิหยัง
วิถีอีสาน หากิน น้ำทงหาทงหน้าเลย
อืมมึง
โอ้ย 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 ไปเอามาเอาปลาใส่ มันบ่ได้อะไรปลานี้
อ๋อมันแลนหนีเนาะ
ดึกมันนี่มาออก
ตัวนั่นอยู่ในเฮอ
มันก็ดึงโป๊กไว้
สภาพคนละคนกับที่ไปอยู่บ้าน
โอ้สุดหาปลาไหม
งูยังหัวขวนนี่ไง มันมีแต่ปลาสลิด
นี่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 อยู่ซื้อนี่ ซื้อใหม่มึงนี่ล่ะปลาดุกโอ้ปลาคอประมาณสามตัว
ปานเฮาที่งมเป็น
ตัวงุ้มลงเลิก
ย่านไหม
ๆมันมากัดคอตัวดอก
เอานะ ตัวนั้นหรือเปล่า
นี่หลายโตด้วย
ปลาตัวบางแง่ก็เห็นมันเสียเนาะขี้ไรคัก
โอ้ได้แต่ปลาสลิดเนาะ
ลงกี่ตมหมดแหละ
อุ้ยนี่นี่นี่เจอแล้ว
โอ้แต่ตัวนี้วุ่นวุ่น
เล่นออกก้นนะ
โอ้บ่ได้กิน